หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูน ทานแบบไหนถึงจะได้ผลลัพธ์ดีบูนของเรานะคะมี2แบบแบบผงชงดื่ม1กล่องมี5ซองตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดมากปวดเรื้อรังนะคะชงดื่มหลังอาหารเช้าวันละ1ซอง1กล่องจะทานได้แค่5วันนะคะเป็นสูตรทานน้อยได้ผลเร็วเหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดมากปวดเรื้อรังหรือปวดสะสมมานานเป็นตัวนี้นะคะดีบูนแบบแคปซูลนะคะ1กล่องมี30แคปซูล ตัวนี้นะคะสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดไม่มากต้องการทานเพื่อบำรุงฟื้นฟูร่างกายต้องการเสริมสร้างแคลเซียมต้องการให้ร่างกายกระดูกแข็งแรง2ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลกระดูกและข้อโดยตรงนะคะเป็นสารสกัดตัวเดียวกันแต่ถ้าเทียบความเข้มข้นซองดีบูนผงเท่ากับแคปซูล6แคปซูลนะคะใครที่มีอาการยังไงนะคะลองโทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ
กินไปซองสองซองสามซองเด้อค่ะรู้สึกว่าอาการเสียวขารู้สึกมันหายจั่งใดก็บ่เข้าใจก็มันหายซื่อๆเดะค่ะ มันหายปวดไปซื่อๆเดะค่ะ งามตาเด้อค่ะ งามตาก็มีอาชีพนวดค่ะ นวดแผนไทยค่ะ นวดมาโดนแล้วค่ะ นวดมา10กว่าปีค่ะ15-16ปีค่ะ ที่เฮ็ดอาชีพนวดนี่มาโดนค่ะ ร่างกายเราใช้ร่างกายมาโดนค่ะ ก็คือจะนวดลูกค้า ลูกค้านี่สิมีหนักค่ะสินวดสะสมมาโดนร่างกายก็สิปวดเมื่อยค่ะ สิปวดตามข้อนิ้วมือค่ะ บางเทื่อก็ศอกก็บวมก็มีค่ะ แล้วก็หัวเข่าค่ะ เพราะใช้ดู๋ ต้องใช้เวลาลูกค้าหนักๆค่ะใช้ศอกใช้เข่าช่วยเด้อค่ะก็สิมีอาการเสียวตรงเข่าค่ะ เสียวแป๊บๆค่ะ เวลาย่างขึ้นบันไดเด้อค่ะ ขึ้นสะพานลอยเนี่ยโอ๊ยแทบขึ้นบ่ได้ค่ะ มันปวดยามสินั่งเด้อค่ะ นั่งก็เสียวค่ะ กว่าสิลงนั่งได้เวลาลุกขึ้นมาก็เป็นคือคนเฒ่าเด้อค่ะ ต้อง เอา อันพยุงขึ้นมาค่ะ เพราะว่ามันเจ็บเข่าค่ะ เป็นมาโดนแล้วค่ะ ก็เคย ไป หาหมอหรือซื้ออาหารเสริมมากินก็บ่หายค่ะ ตั้งแต่ งามตาได้รู้จักกับ ดีบูนเด้อค่ะ มีคนแนะนำให้ค่ะว่าดีบูนน่ะ กินแล้วอาการปวดเข่าเสียวเข่าสิดีขึ้น งามตาก็เลยลองสั่งซื้อมากินเบิ่งค่ะ กินไปซองสองซองสามซองเด้อค่ะรู้สึกว่าอาการเสียวเข่ารู้สึกมันหายจั่งใดก็บ่เข้าใจก็มันหายซื่อๆเดะค่ะ มันหายปวดไปซื่อๆเดะค่ะ กินไปหมดกล่องหนึ่ง อาการปวดดีขึ้นค่ะดี
อาการคือปวดข้อศอกค่ะ ปวดมาก ปวดจนนอนไม่หลับค่ะ เป็นข้อศอกอักเสบไปหาหมอนะคะ ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นโรคข้อศอกอักเสบ หรือว่าที่เขาเรียกว่า Tennis elbow อะค่ะ หลังจากทานนะคะ ก็เริ่มแรกทานดีบูนผงก่อนน่ะค่ะ ก็ทานไปได้ซองที่3อะค่ะอาการดีขึ้นค่ะก็ใน1ซองก็จะเป็นผงนะคะแล้วก็ชงละลายน้ำ1แก้วอะค่ะทานวันละ1ซองตอนเช้าค่ะแล้วก็ทานไปทั้งหมด3วันวันที่3อาการเริ่มดีขึ้นก็คืออาการที่เป็นตอนแรกเนี่ยก็คือจะ ขยับไม่ได้เลยค่ะถ้างอก็จะกว่าจะยืดออกก็นาน พอยืดแล้วจะงอกลับก็ช้าอย่างเงี้ยค่ะมันจะปวดมากก็เลยหลังจากที่ทานดีบูนไปแล้วอาการดีขึ้นค่ะก็คือเบาขึ้นแล้วก็รู้สึกขยับ ทำกิจกรรมต่างๆได้ง่ายขึ้นน่ะค่ะก็เลยทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะทานติดต่อกันมาเรื่อยๆเพราะว่าไม่อยากให้อาการมันกลับมาอีกแต่ว่าตอนนี้หายเป็นปลิดทิ้งแล้วค่ะก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนเดิมอย่างเช่นปกติเป็นคนชอบ ฝึกโยคะอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาฝึกโยคะได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจตรงที่ ทำให้เราหายแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอะค่ะเพราะรู้สึกว่านอกจากจะหายปวดตรงข้อศอกแล้วอะนะคะ ส่วนอื่นอย่างเช่นอาการที่เราเคยเป็นอย่างเช่นปวดเข่าคือจริงๆแล้วมันมีอยู่บ้างนะคะเพราะว่าเนื่องจากตัวเองเป็นคนที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะก็เลย มีอาการปวดเข่าบ้างเล็กน้อยแต่ว่าพอเราได้ทานตัวนี้มันเหมือนได้ผลพลอยได้อะค่ะมันก็ทำให้อาการปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยหายไปด้วยอย่างเงี้ยรู้สึกเบาตัวขึ้นน่ะค่ะประทับใจในดีบูนถ้าคะแนนเต็ม10ก็ให้10เลยอะค่ะ